โอเคครับผมกับสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับ SKI_KTH นะครับผมนะวันนี้ผมก็มาทำคลิป รีวิวเดี๋ยวไม่ไม่ใช่รีวิวดิเรียกว่าอะไรอ่ะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตม .หก ให้ฟังกันนะครับผมเพราะว่าผมจบม .หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเย้นะฮะแล้วก็มีมหาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผมสามารถมาทำคลิปนี้ได้นะครับผมเอาจริงๆคือผมหายไปเป็นเกือบปีนึงได้เลยนะหรือหายไปแบบหลายเดือนอะเกือบปีนึงเลยก็ว่าได้นะครับผมไม่ได้ทำคลิปเลยต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะฮะก็คือ ผมก็ชีวิตม .หก อะเนาะก็แบบจะซีเรียสนิดนึงนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าผมผ่านอะไรมาบ้างนั้นในชีวิตม .หก นะครับผมก็ คลิปนี้มีสาระนิดนึงนะครับคือวันนี้มีสาระมากๆเลยนะครับเพราะว่า คือชีวิตม .หก เนี่ยจริงๆผมว่ามันเป็นชีวิตมปลายขั้นสูงสุดเลย ถือว่าเป็นขั้นเครียดสุดเลยก็ว่าได้นะเพราะว่า คือมันต้องต่อในระดับอุดมศึกษานะครับก็คือม มหาลัยนั่นเองนะครับก็คือ มันเป็นเหมือนอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่แบบเราต้องเลือกเดินนะฮะก็คือ เอาจริงๆม .สี่ อ่ะมันคิดว่ายากเลยใช่ไหมม .หก อ่ะยากกว่าอีกนะครับผมมันต้องสอบแกดแพดนะครับผมอะไรเก้าสามัญนะครับโอเน็ตอะไรต่างๆซึ่งโอเน็ตปีนี้ไม่ใช้นะผมเป็นเด็กหกห้านะก็คือไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมซึ่ง ก็นั่นแหละนะครับผมแล้วแต่ใครจะเลือกสอบนะครับก็ม .หก ปีนี้ก็จะซีเรียสนิดนึงนะครับผมก็ว่า เพราะว่ามันแบบ มันเปลี่ยนระบบอะไรใหม่ๆแล้วก็ <coughs> การสอบอะไรใหม่ๆก็คือเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับผมก็ งงเหมือนกันนะครับผมมันเปลี่ยนไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมก็ได้ ทำอะไรใหม่ๆขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็ คณะที่ผมได้คือเฮ้ยมหาลัยก่อนดีกว่าเอามหาลัยที่ผมได้คือผมได้มหาลัยมหิดลนะครับผมขึ้นไปตรงนี้มหิดลศาลายานะครับแล้วก็คณะเทคโนโลยีและการสื่อสารหรือว่าคณะ ไอ ซี ที นั่นเองนะครับผมก็เกี่ยวกับการเขียนโค้ดนะครับผมเป็น programming นะครับผมก็หลักสูตรนานาชาตินะครับผมก็ได้ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ติดรอบ port นะก็คือรอบแรกนั่นเองนะครับผมผมยื่น portfolio ไปนะฮะก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ก็คือวันที่ผมไป ยืนยันในระบบนะครับผมว่าเป็นศิษย์นักศึกษาใหม่นะครับอืมก็เด็กมหิดลนะครับน้องๆโธ่ ฮะก็คือก็เป็นเด็กมหิดลนะฮะก็ น้องๆคนไหนที่อยากจะเข้ามหิดลก็ มีคำถามอะไรหรืออะไรต่างๆแบบอยากรู้ว่าเออมาสัมภาษณ์ยังไงอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับความคิดเห็นอะไรก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับว่าการเข้ามหิดลเนี่ยต้องเข้ายังไงต้องเตรียมตัวยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาเจาะเรื่องเกี่ยวกับการจบม .หก นะครับผมว่าม .หก ต้องผ่านอะไรบ้างนะครับต้องเจออะไรบ้างนะครับซึ่ง <coughs> อย่างแรกเลยผมต้องบอกก่อนว่าการที่จะเข้ามาถึงม .หก เนี่ยมันยากนะฮะการผ่านม .ห้า เนี่ยมันยากมากนะครับซึ่งผมแบบผ่านมาแบบยากพอสมควรด้วยเกรด สามจุดสาม กว่านะครับซึ่งแบบไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับก็ แต่ในมุมมองคนที่ได้แบบ เกรดก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะได้เกรดสามเลยนะก็ไม่ได้น้อยๆนะแต่ว่าสำหรับผมถือว่าน้อยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับของเพื่อนผมนะครับซึ่งผมผมได้ สามจุดห้า อย่างเงี้ยผมได้ สามจุดสาม เงี้ยมันก็แบบมันไม่ได้เยอะอะไรมากเท่านั้นเท่าไหร่ เท่านั้นเท่าไหร่เครียดอะไรกูเนี่ย นะไม่ได้มากขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ ถือว่างูงูปลาปลาไปนะก็คือถือว่าสอบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ไม่ได้แย่มากนะครับผมก็อยู่ในเพนประมาณกลางๆนะครับผมก็ นั่นแหละนะครับก็คือขึ้นม .หก มาปุ๊บเนี่ยอย่างแรกที่คุณจะเจอคือ ความที่แบบความคิดใหม่นะครับความคิดที่คุณจะโตขึ้นนะครับอย่างแรกก็คือความคิดที่จะคุณจะเข้ามหาลัยอะไรคณะอะไร แล้วก็จบไปคุณจะทำอาชีพอะไรนะครับสามอย่างนี้นะครับที่คุณจะเจอเลยนะฮะก็คือ จะผุดขึ้นมาในหัวเลยนะว่าคุณจะ เรียนอะไร ในอนาคตคุณจะเข้าคณะอะไรมหาลัยอะไรแล้วแบบคุณจะจบไปทำอะไรนะครับก็คือจะซีเรียสเรื่องนี้เป็นพอสมควรเลยนะครับผมก็ ซึ่งตอนแรกผมอ่ะไม่ได้ เออเดี๋ยวผมทำคลิปแยกแล้วกันว่าผมก่อนที่ผมจะเข้ามหิดลเนี่ยผมจะ ผ่านอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแยกไปแล้วกันซึ่งก็นั่นแหละ mindset ความคิดนะฮะก็จะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเลยว่าแบบจะเข้ามหาลัยอะไรคณะอะไรแล้วก็ อาชีพจะเป็นทำอะไรนะครับมันจะเจาะจงได้มากขึ้นเลยนะครับว่า คุณจะไปลงสอบของอะไรว่าแบบคุณจะรอบยื่นรอบพอร์ตคุณจะยื่นรอบโควต้าคุณจะยื่นรอบสามคุณจะยื่นย่อรอบไหนอะไรต่างๆนะมันจะ fix มากขึ้นนะครับว่าคุณจะแบบตั้งใจว่าแบบคุณจะไปรอบไหนนะฮะก็มันก็จะจริงจังมากขึ้นนะครับสองก็คือเพื่อนนะฮะคือ เพื่อนนี่คือแบบสำหรับผมนะก็คือมันจะสนิทกันมากขึ้นแบบสนิทเป็นปีสุดท้ายอ่ะแบบ เป็นเหมือนครอบครัวเลยนะครับก็คือแบบไม่อยากห่างไปไหนจากกันและกันอ่ะเออก็คือแบบอยากอยู่ด้วยกันเพราะว่าเอาสำหรับปีนี้ก็คือเป็นช่วงโควิดถูกปะคือผมก็เรียนออนไลน์ที่ผมทำคลิปไว้ตรง ปีที่แล้วอ่ะก็คือผมมหกหรือมห้าวะจำไม่ได้ว่าลืมนะประมาณนั้นแหละเออคือน่าจะประมาณมหกเทอมหนึ่งมั้งแล้วก็แบบไม่ได้ทำคลิปอีกเลยนะเพราะว่า ต้องจริงจังกับเรื่องมหาลัยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เคลียร์แล้วปล่อยได้แล้วนะครับเพราะว่าผมได้มหาลัยแล้วนะครับก็ไม่ซีเรียสอะไรแล้วก็เหลือแค่ เตรียมตัวที่จะเข้ามาเป็นมหาลัยนะครับผมซึ่งผมก็จะทำคลิปให้ดูในอีกเร็วๆนี้นี่แหละก็คือผมว่างแล้วนะครับก็ ไม่ต้องไปสอบนะครับก็มีที่เรียนแล้วนะครับก็ติดรอบพอร์ตมันก็ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันนั่นแหละเออนะฮะก็คือชีวิตม .หก ก็มี เปลี่ยนไปสองแบบเลยก็คือได้เพื่อนแบบที่แบบจะสนิทกันแบบมากขึ้นจะช่วยเรียนให้มันจบนะฮะแล้วก็แบบ มันจะเหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับเพื่อนนะก็แบบ มันก็จะมาปรึกษาว่าแบบเอ้ยมึงจะเข้ามหาลัยอะไรมึงจะเข้ามหาลัยไหนอะไรประมาณนี้นะครับก็จะคือก็จะเจออย่างนี้บ่อยมากเลยนะครับเจอแบบบ่อยมากๆเลยเขาจะถามแบบเพื่อนจะถามบ่อยมากๆเลยว่าแบบมึงจะไปคณะนี้จริงไหมวะมึงจะไปมหาลัยนี้จริงไหมวะอะไรแบบนี้นะครับก็คือจะเจอบ่อยมากนะครับคำถามนี้จะเจอประมาณแบบ วันหนึ่งแบบเจอสักสองรอบอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะซึ่งแบบผมก็ผ่านมันมาก่อนนะเนาะก็แบบจะต้องแบบ ตอบคำถามแบบให้มันตรงแบบเลยที่แบบคือคำถามคือคำถามมันจะถามมาอันแหละแต่คำตอบอ่ะ จะตอบมีบางครั้งจะตอบไม่ตรงบ้างก็มีนะครับซึ่ง แนะนำก็คือต้องหาตัวเองให้เจอนั่นเองนะครับผมถึงจะแบบตอบกันตรงอะเนาะอืมแล้วก็ อย่างที่สามนะครับก็คือเรื่องการเรียนนะครับการเรียนก็จะจริงจังขึ้นนะครับแล้วก็เขาจะเอาแบบเนื้อหาทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่ม .สี่ เนี่ยมา ปูพื้นฐานแบบย้อนตั้งแต่พื้นฐานม .สี่ เลยนะครับเอามารวมมาถึงม .หก เลยแล้วก็เรียนเนื้อหาใหม่เพิ่มด้วยก็คือจะซีเรียสขึ้นนะครับผมแบบซีเรียสเลยก็ว่าได้แหละมันซีเรียสเลยอ่ะก็แบบเรียนยากเลยแหละแคลคูลัสเอยอะไรต่างๆสถิติความน่าจะเป็นอะไรต่างๆก็คือจะเอามารวมอยู่กองอยู่ในนี้เลยนะครับผมก็มันจะเครียดนิดนึงนะครับผมในช่วง แบบ ขึ้นมาม .หก เทอมหนึ่งเนี่ยมันจะซีเรียสนะครับแต่เทอมสองเนี่ยมันจะแบบปล่อยแล้วเพราะว่าครูเขาจะรู้ว่าแบบเราว่าแบบครูเขาจะเข้าใจเรานะสำหรับโรงเรียนผมนะจะเข้าใจว่าแบบโอเคว่าแบบคุณจะไปต่อในมหาลัยแล้วผมจะไม่ fix คุณอะไรขนาดนั้นนะฮะซึ่ง ก็นั่นแหละนะฮะสำหรับโรงเรียนผมนะ ก็เป็นแบบนั้นนะครับผมก็สำหรับโรงเรียนคนอื่นผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าโรงเรียนผมเป็นแบบนี้นะครับก็คือ ปีเทอมสองเนี่ยเขาจะไม่ fix อะไรมากนะครับก็คือแบบเรียนเรียนเหมือนให้มึงจบอะให้มึงจบจากที่นี่แล้วแบบมึงไปต่อได้ในมหาลัยนะครับเขาก็แบบปล่อยแล้วแบบเขาไม่อยากเจอมึงหรอกนะฮะเขาก็ไม่อยากให้ลูกศิษย์แบบ อยู่นานๆแต่มันก็ไม่อยากเจอศิษย์นานๆนะก็เบื่อแล้วขี้หน้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ <laughs> อะไรอะไรประมาณนี้ผมพูดเล่นนะครับก็คือประมาณนั้นนะฮะก็ เขาไม่อยากให้แบบลูกศิษย์ไปอยู่ที่แบบอยู่โรงเรียนนี้นานมากเท่าไหร่ก็แบบอยากให้ไปต่อยอดในอนาคตได้นะครับก็แบบไม่อยากจะไปแบบจ้ำจี้จ้ำไชอะไรขนาดนั้นก็แบบจะเน้นหน่อยนะครับว่าแบบเออเธอส่งงานการบ้านนี้หรือยังอะไรประมาณนี้ครูเขาจะแบบเคร่งนิดนึงนะฮะแล้วก็ เนื้อหาก็จะ ยากเหมือนกันแต่ว่าก็ผมว่ามันน่าจะแบบมีแบบพื้นฐานมาตั้งแต่แบบเทอมหนึ่งแล้วแหละว่าแบบเออม .หก แล้วต้องเรียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มาประยุกต์ในตอนเทอมสองมันจะชิลขึ้นนะฮะแล้วก็ ด้านแบบอะไรต่างๆด้านการเรียนก็จะแบบซีเรียสขึ้นนะครับแต่แบบเทอมสองก็คือแบบ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะสำหรับผมนะสำหรับผมคิดนะก็แบบไม่ค่อยซีเรียสมากเท่าไหร่แต่มันก็ยังเครียดอยู่นะฮะแต่ก็คือ ถ้ามันผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะดีนะครับมันก็คือแบบพอแบบม หกเทอมหนึ่งเนี่ย ผ่านปลายภาคไปเนี่ยก็คือส่วนมากมหาลัยนะครับจะใช้เกรดห้าเทอมนะครับซึ่งของผมนะปีนี้นะมันใช้เกรดห้าเทอมนะครับซึ่งแบบ มันก็จะเครียดกันก็คือ ปะไอ้ภาคเทอมหนึ่งนะครับว่าแบบมันจะต้องแบบทำเกรดให้มันดีนะครับซึ่งเกรดที่ผมได้มาคือ สามจุด สามเจ็ด นะครับผมได้เกรดเฉลี่ยรวมนะเฉลี่ยรวมทั้งหมดชีวิตม .หก ก็ต้องเจออยู่สามอย่างนี้แหละนะครับผมแบบที่จะเจอหนักๆเลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็จริงๆเป็นเหมือนแบบปูทางให้สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ยังอยู่แบบมต้น หรือว่าแบบม สี่ ม ห้า หรือว่าม หก อย่างนี้นะครับก็ จะเรียนกำลังเข้าเรียนมหาลัยอะไรอย่างนี้หรือแบบม ห้า ที่กำลังแบบจะขึ้นม หก นะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคำแนะนำถือว่าเป็นคำแนะนำเลยแล้วกันว่าควรจะเตรียมตัวยังไงคืออย่างแรก ที่คุณจะเจอคือ mindset ของคุณที่คุณจะเปลี่ยนไปเลยนะครับคือความคิดความคิดแบบเปลี่ยนไปเลยว่าแบบมันจะจริงจังและเป็นเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะครับและอย่างที่สองคือเพื่อน นะเพื่อนแบบจะเจอแบบ มันจะจับกลุ่มแบบช่วยกันเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับแบบอยากจะจบไปพร้อมกันนะครับแล้วก็อย่างที่สามสุดท้ายก็คือเรื่องการเรียนนะครับมันจะแบบเครียดขึ้นนะครับก็คุณก็ต้องพยายามแบบเข้าใจมันนะครับว่าแบบ มันม หก แล้วอะเนาะมันจะไปต่อในอุดมศึกษาระดับมหาลัยอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบจริงจังมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะสำหรับผมผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเตรียมตัวมาอยู่แล้วว่าม หก ยังไงมันก็ต้องเครียดนะครับผมเลยไม่แบบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับก็ นั่นแหละนะฮะก็ สถานีต่อไปนะครับก็คือในระดับมหาลัยนะครับผมก็จะมาทำให้ท่านผู้ชมดูกันนะว่าคณะของผมอะไรต่างๆยังไงก็จะเป็นยังไงแล้วก็คลิป ต่อไปก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องว่าเข้ามหาลัยมหิดลได้ยังไงนะครับว่า มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยนะครับผมว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับมหาลัยการเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะทำคลิปแยกไปอีกเร็วๆนี้แหละ นะหลังจากตัดคลิปนี้เสร็จนะฮะอัพคลิปนี้ลงไปนั่นเองนะครับผมก็ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับโฟกัสสิโอ้จอดับไปแล้ว นะ อืม ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ผมก็เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างอยากให้ทำ content อะไรก็ comment มาข้างล่างได้เลยนะครับผมก็ผมไม่ได้แบบมาพูดให้ท่านผู้ชมฟังมาแบบ เป็นเกือบปีได้แล้วนะครับว่าหลายๆอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะสำหรับตัวผมนะก็ เดี๋ยวจะทำคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมว่าอยากทำอะไรหรือว่าอยากอะไรยังไงทำ content อะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ comment มาเลยนะว่าอยากให้ทำ content อะไรนะครับซึ่ง ก็อันนี้เป็นก็เป็นคลิปที่จะแนะนำสำหรับพวกน้องๆนะครับสำหรับว่าแบบจะขึ้นมาม หก อย่างเงี้ยหรือแบบเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงหรือว่าแบบม หก จะต้องมาเจออะไรนะครับก็นี่จะเป็นคลิปที่ เป็นคำแนะนำสำหรับรุ่นน้องให้ได้นะครับผมก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็คือแบบ มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าแบบชีวิตม หก จบไปก็แบบชีวิตม หก มานี่มันเป็นยังไงนะแล้วก็จบม หก มาแล้วเนี่ยมันรู้สึกเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปแยกนะครับซึ่ง วันนี้ก็ไม่มีวันนี้ก็มีแค่นี้แหละเนาะอืมจากที่แบบผมไม่ได้ทำมาเกือบปีนึงผมต้องขออภัยขอโทษท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับเพราะว่าแบบ มันเครียดจริงๆนะครับม หก นะฮะผมเดี๋ยวคุณมาขึ้นมาม หก เดี๋ยวคุณจะรู้เองอะว่าแบบมันเครียดขนาดไหนนะครับแล้วก็แบบ น่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะอืมก็เป็นยังไงนะครับก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยนะครับผมก็ ช่องอะไรต่างๆซึ่ง พี เอส ที จี หรืออะไรต่างๆนะครับที่ผมทำกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจะมาปรับที่จะมาเริ่มถ่ายทำแล้วนะครับก็ จะเห็นคอมเมนต์มานะครับว่า พี เอส ที จี หายไปไหนนะก็ เดี๋ยวผมจะถาม คิว แอนด์ เอ ไว้แล้วกันเนาะโอเคเรื่องเรื่องพวกนี้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้แล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้จะเลยเถิดไปนะครับเดี๋ยวจะไม่ใช่อยู่ในหัวข้อที่ว่าม หก จะต้องเจออะไรนะครับผมก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเตือนนะกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยนะครับผมและคลิปหน้าจะเป็นอะไรครับผมกดติดตามได้ต่อไปเลยครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย